อยู่คนเดียวแบบเหงาเหงา
โอ้
พูดอะเห็นบ่
อยากอยู่คนเดียวแบบเหงาเหงา
เออ
คันว่าจังสี่มันกระตกกับข้าพังเพ้ยเขามาตัวสัตว์
พังเพื่อยเขาว่าจังใด
เอาโสดกะดีสี่ไผกะได้เดี๋ยวเขามา
ขอเสียงคนชอบซี่ใครก็ได้หน่อยค่ะ
คนเยอะมากพี่น้อง
โอ้ยจุ่มนี่แหม่
หลายก็คนโสดอีก
สีไปทั่วไปเทียบแล้วไปถือหัวเขาเมียเขานั่นตัวพันเด้อ มาได้ให้กูถามเนี่ย
มีบัตร วี ไอ พีด้วยนะคะ
บ่ให้กระถามรถค่ะ
อัน เขาสวนกวางนี่ไม่จักมอง
เขาสวนกวางมีหมองเดียวเท่านั้นในประเทศไทยนี่
เอ้ไหนส่งกี่พี่เอให้กูกูคือขึ้นไปหอดสวนสัตว์พุ่น
บัตร วี ไอ พีก็มาค่ะ
อี
บัตร วี ไอพีนะคะทุกคน
อีแห้งมึงเอ้ยข้ามทางรถไฟมาน้อยเดียวกับแม่นแล้วพ่อแล้วงานงิ้วนี่
มันไม่ได้บอกกูโค้งซ้อยนี่แล้ว
มึงไปยังไหนสัน
มันบอกกูยูเทิร์นเขาแล้วก็ไปเซ็นนั่นอ้อมขึ้นพุ่น
เย็บเป็นมึงพามึงไปวัดหลวงปู่ยูวินตัวนี้เนาะ
ก็ ก็แพ้กูไปไกลโพดไปจะได้จักว่าจุดหมายปลายทางคุณอยู่ด้านซ้ายพะนะ พอดีกูจอดรถปุ๊บหอดเลย
หอดงานหมอลำเนี่ย
มองให้อาหารยีราฟ
คนเยอะมากค่ะทุกคนค่ะตอนนี้
อีผากมึงเอ้ยเนาะ
นี่ยัง
มึงสะบวนไปฮอดส้นงัวแดงกับหมูเด้งพุ่นแต่
มาดิกูก็เลยตัดสินใจล่องเขาแม่มันบอก
เออลงมาเรียบร้อย
มันไม่ลานค่าหลายๆแต่อยู่ทางล่องนั่น
เออ
มันนี่กูก็เลยสังเกตแล้ว
สังเกตยังบะเหนียว
สังเกตเอาคนไปเบิ่งหมอลำต้องหิวแสบ
เออมึงสังเกตถูกต้องแล้ว
ไม่ไงอันนึงขับมอเตอร์ไซค์หิวแสบตอนตอนตอนแม่กูเลยว่ากูสิน้ำแดกแล้วไป บัดนี้กูก็ขี่รถน้ำแดกแล้วเริ่มแรกก็ลงเขาแม่มันบอก
เออ
จะได้จะพากูลงทางแดงบาดนี้
เออ
อันลาดอันลาดไป
ทางลัดมางานอยู่นี่ล่ะ
บัดนี้กูก็น้ำแล้วไปโดนเฮ้ยจะได้บุแล้วก็เลยจอดมอเตอร์ไซค์ถามกูว่าเอ้าน้ำแม่แม่มาอย่างน่ะลูกแหล่พะนะกูก็เลยว่าเอ้าเจ้าบ่ได้ไปบอกหมอลำตีแม่ใหญ่หูจักบ่รับตอบกูมาจากไหน
แล้วตอบมึงมาอย่างได
บอยแม่ไปนอนหน้าพะนะ
อีห่ามึงเอ้ยมึงสาบานน้ำกรดพะแยนถือแหไปแท้
แม่ อาข้ากูน้ำรับไปกูจะไปหอดใจ
พูดแล้วถือแหห่วยพูดแล้ว
บัดนี้กูก็เลยใส่จิตวิทยา
หลักจิตวิทยาของมนุษย์ต้องสังเกต
เมนเมื่อคืนอากาศเย้าสิไปบอกหมอแล้วเพราะต้องสังเกตยังเอา
สังเกตไฟประดับไฟล้อกระเทย
นั่นแหละกูสังเกตไฟแล้วก็เฮ้ยคือเลี้ยวขึ้นฟ้า
เออ
กูเห็นแล้ววนวนวนกูขี่ใส่เลยกู
หอดงานหมอลำเลย
เขากำลังสีเขาปั้นเขาอยู่ทวนทวนอยู่
อีห่ามึงเอ้ยเนาะ
เอาแต่กูก็เลยถามให้คอยถามแน่ถอกของว่าสิถามสุดสีเขา
เออ
อันหมอรับไปทางไหนกูจะบอกเขาตอบทางไหน
เขาวางไหน
มาแบกอันสอบเขาคือรถซอยคอยก็ค่อยสีบอกพะนะ กูได้กูก็เลย แบกเขาซอยแล้วกูเปิดโอกาสมาให้ได้กินเขาแรกกูนั่งกินต้มไก่น้ำเลยล่ะกู ป๊าดอีนี่
ไม่หยัง
นิติพลเอิญมาแง่นอยู่เขาสวนกวาง
นี่ละงานอยู่เขาสังกบปีกายเขาก็ได้มาแม่นบ่ฮือ
กูมาหอดกูมาเห็นเวที
เอาคือจะบ่เห็นเวที
กูเห็นแต่เขาเตะบอล
อันเตะบอลนะพุ่นกีฬาชุมชนอยู่ฝั่งทางพุ่น
นี่กีฬาชุมชนได้เอิ้นรถ
เออ
ambulance บ่
อย่างคือแอมบูแลม
เอารถอันฉุกเฉินวี่บ่วี่บ่หันแหม่ เพราะว่ากูนั่งฟังกูบ่ได้ยินว่านายนั่นนายนี่มีเอ้าเอ้านายอำเภอคนนี้เตะเอออบตเตะนายกเตะอยู่ มาเตะคักเตะเนี่ยแต่มึงบอกดูแต่บอกปฏิบัติได้เศร้าเตะอยู่แมว
เพิ่นตัดสินว่าท่านได้รอบชิงชนะเลิศนี่ฮะ
เอามานี่เมื่อสุดท้ายเตี๋ย
เออ
เอามึงมึงแบกยังออกมานี่ใหญ่
นี่ค่ะผลิตภัณฑ์ดีๆผู้สนับสนุนหมอลำเสียงวิหคปีที่ห้าของเรา
อาจจะมีของมีผู้สนับสนุนยุติ
ว้ายมีแล้วเนาะหมอลำดังสิตาย
อ่ะมันหยังล่ะนี่
สบู่ฟอเล่
สบู่อาบน้ำปอเล่
สบู่อาบน้ำฟอเล่หอมกระจ่างใสผิวนุ่มลื่นชุ่มชื่น
ปาดเป็นเป็นจังไหนเนี่ยนี่หอมสดชื่นนี่ไม่จักสีไม่จักกิน
แมน มีสีสีสีกินน้ำกัน
มีสีไหนเนี่ย
นี่สูส้มพี่นี่
สีชมพู
สาฟี
สีฟ้า
เสียงหลี
สีเหลือง
สวงนี่
สีม่วง
สีเหียว
เสียวหี
ว้า
วินนี่
มึงจะแปดจุดไทย
อีวินนี่
มึงบอกว่าหาสัตว์เปียกจังสัน
โอ้
อีขี้ขาเนี่ยส่วนไปใส่มาใส่มาทัดอกทัดใจจ้า แต่มาต้องไปใส่มาใส่ไปเบิ่งหมอหลอกหมอลำมาเคยได้เบิ่งโชนอ้า
อีห่านี่ก็ได้ กูว่ากูว่ากูกูต้องว่ากูว่าว้าวว้าว ว้าวแม่มคักแท้
เอาอียมมาบาดมาเข่าเพียมันนี่มาสั่งอาศัยไพ่เพิงบ่ได้ฉบาดนี่เอา
เจ้าสิมาดามาใส่ข่อยยังยาย
ป้าอาศัยจังไดอีนี่ต่ำกูมาฉีดมาเหยียดกูว่าเสลนไปโคกมึงไปยังอยู่นะมึงมึงไปเสียกแลนหนีจอย
โอ้ยบ่แลนหนีจะไหนล่ะนาเบิ่งนาเพิ่นว่าสันมันแม่นปอบ ให้เป็นหยังบ่เป็นนิมนต์หลวงปู่มาปราบเจ้าพร้อม
อีจอง
ฮะ
มึงเคยเห็นบ่บางหนึ่ง
เห็นหยัง
ควายต่ำหมาเนี่ยบางหนึ่ง
ไม่ตายนั่นเห็นบ่
ว่า
ว่าเป็นกล้วยตำหมา
ไม่หยัง
สร้างส้นกระเทยเทา
อุ๊ย
วินนี่
ว่าจังไหนเนาะ
แม่มันนี่มื้อนี้งานอยู่อำเภอเขาสวนกวางนึกว่ามาหอละศพมิตรมาล้ำเสียงไปหกบ่แม่นติเพิ่นเอาละครลิงมาโชว์พร้อมติค่ะ
มีอย่าง แมนละครลิงมาจากกลุ่มภาวะ
ป๊า ดเคยเห็นตาลิงขายยาลูกก่อนมื้อนี้ลิงขายสบู่ ขายสบู่ฟอเลอีกต่างหาก
เอาว่า
มันสิเต้น
ว่าให้
ป๊าด
เป็นบ่
กูเนี่ย
มันเป็นตาหักกระดอกกระเดียวจะจักบาทกันน่ะเอาชึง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 ปะลงปะลงปะลงปะนี่
เออ เออเออ มันคือเหตุดีจัง
เตะปากก็เป็น
จะเราจะมามากูเป็นลิงวะนี่แม่
เออเดี๋ยวจะมาหาพวกผู้ใดผู้นี้เป็นลิงเนาะ
ปาดมันนี่ทรงผมก็เป็นจังสันลา
เอาส่งผมนี่แหละส่งผม
มาคือหัวค่อยเสียบ ถืออย่างขึ้นมากกว่านี้สบู่ฟอเล
โอ้ย่แมนค่ะ
สบู่อาบน้ำฟอเล่น้ำผลิตภัณฑ์ดีๆมาฝากพี่น้องชาวเขาสวนกวางเฮาตัว
ค่ะ
อีสานบ้านเฮาขันอากาศหนาวแน่ผิวแตกผิวแห้งโลดเด้
แมน
นี่
บาบาคนอีสานเฮาเป็นคนขยันลงไห้ลงหน้าลงเกี่ยวเข่าแม่อีหลา
ขี้ข้านอาบน้ำกับว่าโหลดแน่
ว้ายคาดเมียมึงตีมาแม่คาดอาบน้ำผิวพรรณหยาบกรานอยากมีผิวพรรณที่ชุ่มชื่นหอมกรุ่นตลอดทั้งวันก็อย่าลืมสบู่อาบน้ำฟอเล
ฟอรี่
่
อันบ่เงือดหยังดอก
เงื่อนหยัง
เงือดว่าย้ำหนาวจะจะกล้ามาขายสบู่ผมจะจะมาขายทานผุนไม่เอา
คนเยอะมากทุกคนค่ะ
โอ้ยทานเพิ่นจะไปหาซื้อเองดอกอันนี้สบู่นี่ต้องบอกต้องแนะนำเพิ่นก็จะมีผิวพรรณที่ดี
อ๋อค่ะ
ไฟเอ้ย
ไม่อย่างไรล่ะ
แมนค่ะ
สำหรับผู้ที่มีร่างกายไม่กระปรี้กระเป๋าง่วงเหงาหาวนอน
เครื่องดื่มชูกำลัง โอ ที
สิบบาท
แมนค่ะ พี่น้องกำลังเกี่ยวเขาอยู่โดยเฉพาะช่วงนี้นะคะ เกี่ยวเขาดอยโอ้ยเมื่อยคักหลายเทิงวิ่นกับพองกันประกับปัดกอกใส่ปาก เกี่ยวเขาได้มัดทงแมน
ค่ะมีจำหน่ายตามร้านค้าทั่วไปที่มีตู้เซ
ค่ะ
ค่าและก็ค่ายเพลงปีของเราค่ะน้องจงอางน้องสาค่ะ
ใครคะ
ค่ะ
ค่ายเพลงเป็นหนึ่งค่ายเพลงทางช่อง YouTube ค่ะพี่น้องค่ะ
ค่ะใช่
จ้า
รวบรวมศิลปินพระเอกนางเอกวงหมอลำเสียงวิหคไว้ในค่ายเพลงนี้มากมายก่ายกอง
อ่าไม่ว่าจะเป็นบอสนกพงศกร
น้องอาอายสกุณาพร
น้อง
หมูหยอง
อีดีสมองมึงไปใส่เสมือนกอดสองมือเราเป็นบ่เรียนบ่ไหลเศร้ากูว่า
สมองไปหาค่อยเบอร์อะไรยี่ฮะ
เออ
สมองมันเป็นลักษณะเหมือนแล้ว
มึงก็จะสะเบาลวงและยี่จุสาก็ได้
เออไม่ยัง
ให้ฉันมึงสัจใจสู้ฟัง
เออไล่ได้เยอะ
น้องอาอายสกุณาพร
ค่ะ
นางเอกหมอลำสาวดาวจรัสฟ้าแพรวธิดา
ค่ะ
พระเอกในอ้อมใจน้องโอ๊ตฉลองชัยพระเอกออสบุญชลินน้องหมูหยองจิราพร
เออ
เออละไผอีบานี
พร้อมด้วย
ไผล่ะ
สายันสัญญา ยอดรักสลักใจ และฮันนี่สีอีสาน
ไม่เงกกูนี่
เอา
ฮันนี่มาตาเมียมึงใส่
เออสามคนสุดท้ายนะเพื่อนไปสวรรค์หมดแล้วค่ะ
เออ
แล้วก็
เอาไปเลยตี
ไปแล้วค่ะ
ผู้ใหญ่ใจดีอีกเจ้าหนึ่งบัดที่นี่ปุ๋ยมรกตตรารุ่น
ไล่มาเห็นอหย่าง ค่ะ
เพิ่มพูนผลผลิตให้กับเกษตรกรพี่น้องชาวอีสานบ้านเฮาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาได้ผลผลิตบ่เต็มเม็ดเต็มหน่วยบ่เป็นที่พึ่งพอใจต้องปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณปุ๋ย
ตรารุ่งอรุณ